Mesdames, Messieurs, en prévision de notre atterrissage,
Nous vous rappelons que tous nos vols sont non-fumeurs. Māuruuru. Ladies and gentlemen, for your own safety, would you please remain seated and keep your seatbelt fastened during this flight? We remind you that all our flights are non-smoking flights. Māuruuru. Nous vous rappelons que tous nos vols sont non-fumeurs. Māuruuru. Ladies and gentlemen, for your own safety, would you please remain seated and keep your seatbelt fastened during this flight? We remind you that all our flights are non-smoking flights. Māuruuru.
อันนี้จะเป็นลากูนทั้งสองฝั่งวิวสวย สีน้ำทะเลจะเป็นแบบนี้ นี้เรานั่งเครื่องจากสนามบินตาฮิติ มาที่ Bora Bora ใช้เวลา ห้าสิบ นาทีค่ะ เราจะพักอยู่ที่นี่ สามคืน สวย เป็นเครื่องบิน ลำเล็ก
ตอนนี้เรานั่งเครื่องจากตาฮิติไปโบวาโบวานะคะ จะพาไปชมวิวทางอากาศมีแต่สวยๆค่ะ Bora Bora อยู่ที่ประเทศ France Polynesia ค่ะ เป็นเมื่อก่อนเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ตอนนี้ก็ให้อิสรภาพปกครองตัวเองค่ะ แต่ฝรั่งเศสจะคอยให้การช่วยเหลือ ประเทศนี้สวยงามมากค่ะ จะมีประชากรน้อยแต่ทรัพยากรธรรมชาติเยอะ คนก็จะนิสัยดีนะคะ การนั่งเครื่องของเราเนี่ยใช้เวลานานมากค่ะ อันนี้เราออกจากปารีสเราไปต่อเครื่องที่ซานฟรานซิสโกนะคะ นั่งข้ามวันไปเลย แล้วเราก็ต่อจากซานฟรานซิสโกไปลงที่ตาฮิตินะคะ เมื่อยกับการนั่งเครื่องมากค่ะ เอาบรรยากาศบนอันนี้ พอต่อ อันนี้เรานั่งเครื่องของตาฮิตินะคะ จะเป็นเครื่องบินลำเล็กนะคะ จะมีแค่สองแถว ทุกคนจะได้เห็นชมวิวหมดค่ะ อันนี้เราถึงโบวาโบวาแล้ว แล้วเราก็จะนั่งเรือต่อไปที่ที่พักของเรานะคะ วิ สวยตลอดทางค่ะ อันนี้บนเรือผู้โดยสารก็เดินทาง แต่ละคนจะแยกย้ายกันไป ลงที่พัก ลงท่า เรือแล้วก็จะมีรถของโรงแรมมารับอีกทีหนึ่งนะคะ พอตื่นเช้ามา อันนี้เป็น อันนี้จะเป็นบริเวณที่พักของเราที่โบวาโบราค่ะ พอตื่นเช้ามาเราก็จะ นั่งเรือ เพื่อที่จะไปเล่นน้ำกับปลาโลมา นั่งเรือชมวิว ส่วนมากจะเป็นคนอเมริกา คน ฝรั่งเศสนะคะ คนเอเชียไม่ค่อยเจอค่ะ ประเทศ ฟรานซ์โปลินีเซียเนี่ย ต้นกำหนดเชื้อสายก็มาจากคนจีนไต้หวันนะคะ มาบุกเบิกเป็นคนแรก คน เห็นไหมคะ วิวสวยอย่างเงี้ย จะอยู่ กระโดดลงมาก็ว่ายน้ำได้เลยค่ะ คือชอบมากค่ะ คำว่ารถติดไม่มีค่ะ จะมีแต่ธรรมชาติ อันนี้จะเป็นที่พักค่ะ เดินเล่นพักผ่อนว่ายน้ำ จะมีเรือให้พาย
ดูพระอาทิตย์ตกดินก็สวย
ทุกอย่างมันอยู่ในโรงแรมหมด แล้วเราก็จะซื้อทัวร์ อาหารการกินจะมีบุฟเฟ่ต์ อาหารกลางวันเราก็ซื้อที่โรงแรมค่ะ
ตอนเราไปคนไม่เยอะนะคะ
แต่ที่นี่ค่าครองชีพจะสูงนะคะ
ส่วนมากคนจะไม่เยอะเราจะซื้อทัวร์ค่ะ ซื้อแพ็กเกจทัวร์ จะได้สะดวกสบาย
อันนี้จะเป็นวิวสวยๆค่ะ
มีอาหาร อันนี้เราซื้อทัวร์แค่
อันนี้เราไปสองอาทิตย์
แพ็กเกจ ของเครื่องบินกับ
นะคะไปโบวาโบวาแล้วเราก็จะย้ายเกาะไปเรื่อยๆอันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ
กับของโรงแรมนะคะ
อยากให้ดูวิวสวยๆค่ะแต่ยังไม่เก่ง
มีทุกโรงแรมจะมีอาหารเช้าให้ทุกที่ค่ะ
แต่จะเป็นคนชอบเที่ยว
นอกนั้นอาหารอื่นเราก็จ่ายเอง การซื้อทัวร์เราก็ซื้อทัวร์เพิ่มอีกค่ะ
ก็ตัวดำมากค่ะ ไป วันแรกก็
ส่วนมากโรงแรมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแบบบังกะโลกลางน้ำ เพื่อให้ได้บรรยากาศ จะมีสระว่ายน้ำที่สวยงาม อันนี้เป็นทริป
ไม่ตาย
โบวาโบราฟา เราไปจะดวงดีค่ะ ฝนไม่ตกเลย อากาศดี
ที่นี่จะมีหลายเกาะมากนะคะ แต่เราไปห้าเกาะ แล้วเราก็จะ เดี๋ยวอีกคลิปต่อไป เราจะให้ชมเกาะต่อไปค่ะ อันนี้เรือมารับนักท่องเที่ยวที่โรงแรมนะคะ ลำหนึ่งก็นั่งได้สิบคนนะ รู้สึกว่าทัวร์คนละร้อยยูโรหรือเปล่าวันหนึ่งค่ะ ทริปจัดเต็ม มีอาหารกลางวันให้ด้วย แล้วจะมีมิวสิกเล่นดนตรีแบบท้องถิ่นให้ดูค่ะ อันนี้เรือมารับที่โรงแรมค่ะ ผู้ร่วมเดินทางของเรา อันนี้เกาะเดียวคลิปยาวนะเนี่ย ชมวิวไปนะคะ อันนี้เราไปเที่ยวในกลางเกาะค่ะ อันนี้เป็นผู้โดยสารเราซื้อทัวร์ไปค่ะ รอบเกาะจะจะมีโรงแรมอยู่ริมตามฝั่งรอบเกาะเลยค่ะ เราไปเที่ยววันทริปทัวร์หนึ่งวันก็รอบเกาะค่ะ สีน้ำทะเล ทะเลเดียวกัน แต่สีน้ำเราจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ บางที่ถ้าน้ำลึกมันจะเป็นสีดำ บางที่ตรงนี้มันจะเห็นไหมคะ เหมือนมีอะไรมากั้นเอาไว้ เป็นสีน้ำทะเลมีสองสี ตรงไหนเค็มน้อยหน่อย
โอ้ลาลา
C'est un bébé, ça?
ไอ้ shark เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกับ shark
Eh ben, dis donc. Oh my God.
Et les bébés. La maman et le papa, ils sont en bas là.
อ่ะ เห็นไหม เป็นฝูงเลย แต่กล้องเราถ่ายรูปใต้น้ำไม่ได้เดี๋ยวเราจะลงไป อู้
C'est les citrons, ils sont en bas.
กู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 ไม่นี่ไม่นี่
Donc il laisse
อ่า shark
Eh, ça.
มาหาเลยอู้ดูค่ะดูค่ะดู ดู shark เขาบอกว่าลูก shark นี่เราว่ายน้ำกับ shark ขึ้นมาแล้ว ปลาฉลาม Many many โอ้โหสวยสวยสวย สวยสวย โอ้
ชาติค่ะ เห็นไหมคะ สีไม่เหมือนกันเลย หาดูได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ อันนี้จะเป็นออกสีเขียวมรกต เป็นสีฟ้า เป็นทะเล สีน้ำเงิน สี สีดำเข้ม ตัวนี้เยอะ อันนี้จะเป็นปลากระจงกับปลากระเบนเนี่ย
อังเรียกกุเต
ตัวยาวเขาให้อาหาร
เล่นน้ำกับปลา
ก็ ด้วยนะคะ
ความอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องดำน้ำก็ต้องเห็นเห็นตัวปลาเนี่ยเขาเรียกอันนี้เป็นปลาทูน่า
ปลา ปลา
ความสมบูรณ์ของธรรมชาติเต็มเลย อันนี้เป็นนักท่องเที่ยว
ใต้น้ำจะมองเห็นปลาหมด เราไม่ต้องดำน้ำเลย อันนี้เขาให้อาหารให้เราถ่ายรูปกับปลากระเบน แล้วเราจะมีคลิปเขาบอกให้จูบปลากระเบน อันนี้แบบ เหม็นคาวมากอะ อันนี้ตัวดำนั่งเรือกลับแล้วค่ะ อันนี้ กลับค่ำพอดีเลยค่ะ กินออกแต่เช้ากินอาหารกลางวันที่เขาจัดให้ แล้วก็เดินทางกลับ จะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนั่งกินข้าวแล้วมีปลาเนี่ย นั่งกินข้าวกับปลาเลยธรรมชาติมากนะคะ หาคลิปยังไม่เจอเลย โอเคนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ